ทีมเนี่ยใหญ่มากๆพอก่อนเก้าโมงนิดหน่อยเขาเข็นผมเข้าไปในห้องผ่าตัดโอ้โหนี่คนสิบกว่าคนอาจจะนั่งหลังเครื่องอีกกี่คนก็ไม่รู้เขาก็เคลื่อนตัวผมจากเตียงที่เข็นเข้าไปไปนอนเตียงผ่าตัดซึ่งเล็กนิดเดียวพอดีตัวเลยก่อนที่จะนอนเขาให้ผมนั่งกอดหมอนค้มตัวไปข้างหน้าแล้วคุณหมอวิสัญญีที่หมอดมยาก็เริ่มเจาะไขสันหลังเขาจะทำอะไรเขาจะบอกก่อนว่าผมกำลังจะทำนี้แล้วนะครับนะเราก็จะได้รู้เตรียมตัวเตรียมใจห้ามนะผมจะฉีดยาชาประเภทที่เคยคุยกับอาจารย์ว่าให้ชาแต่เฉพาะด้านขาขวาเขาก็เริ่มให้ผมนอนตะแคงตอนนั้นน่ะผมเพิ่งรู้ว่าคนตายเป็นยังไงขาเนี่ยมันเหมือนตายไปเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ลองลองดูนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
พยายามกระดิกหัวแม่เท้าเอียงขาไม่ได้เลยเหมือนกับตายไปหมดเรียบร้อยนี่นี่มันขาเราหรือเปล่าก็เลยรู้ว่าโอ้ที่เขาบล็อกไขสันหลังเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะผ่าและเราไม่เจ็บจะหลับนะนะเดี๋ยวเขาจะให้ยานอนหลับขอมัดมือเอาหมอนมาคั่นระหว่างมือสองข้างที่นอนตะแคงแล้วก็มัดเหมือนกับไอ้ที่เขาที่เขาซีลกล่องนะครับไอ้ตัวเป็นแผ่นแบนๆนั่นนะครับมาซีล
โอ้โฮ ครับครับ อืม อืม
ซีลขาผมไม่ให้มันตกพอหลังจากนั้นผมก็พูดกับหมอสองสามคำแต่ผมก็หลับ มาโผล่อีกทีทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพอหลังจากนั้น ผมก็ มาได้ยินอีกทีนึง
ครับ
วิสัญญีแพทย์เขาก็บอกว่าอาจารย์ครับเรากำลังจะเปลี่ยนอาจารย์จากจากเตียงผ่าตัดมาเป็นเตียงอื่นนะครับ